จ้า อันนี้ปลาเด้อจ้า ปลาที่เฮาเอาไว้นึ่ง แล้วก็ที่เฮาก็สิได้นำปลาที่เฮาหมักแล้วมาทอดเนาะจ้า ทอดไปจนกว่าปลาเฮาสุกเหลืองดีนะจ้า กรอบ เฮาก็จั่งสิเอาลงเนาะจ้า ปลาเฮาก็เหลืองกรอบแล้วเนาะจ้า เฮาก็สิได้ตักออกเนาะจ้า ปลาที่เฮาสิทอดเนาะจ้า จ้า อันนี้ก็ปลาทอดของสูตร SawEsanBanthung เด้อจ้า